ที่มาของคำว่า <laughs> บัวคำเจอแต่งานหนักๆ โอ้ยมือเอ้ยสิหลุด สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงๆ ตอนนี้กำลังหิวข้าวพอดีพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮ็ดว่าเขาสิมาส่งเห็ดให้ ว่าสิแกงเห็ดกินตอนเที่ยง แต่ว่าป่านนี้ยังบ่เห็นมาเนาะ ตอนนี้ก็หลังจากตัดคลิปลงคลิปเรียบร้อยแล้วก็สิมาเฮ็ดฮั้วต่อ เพราะว่ามื้อวานเฮ็ดฮั้วบ่ทันได้แล้ว มื้อนี้ก็เคลียร์เวียกเคลียร์งานให้เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้สิไปขนหลักฮั้วมาอีกพี่น้อง เพราะว่ามีหลักฮั้วที่น้องชายคือสิแม่นเอามาเฮ็ดฮั้วคอกเฟือง แล้วมันยังเหลืออยู่ เมื่อกี้พากันยู้ล้อมากับบัวคำ ผู้ละต้นละพี่น้อง <laughs> ยู้มาสองต้น มาฮอดรถไถนี่พัดพอดีมันเกอะ แล้วก็เลยได้ปีนไปเอามาอีก ต้นนั้นแฮงใหญ่เด้บัวคำ สองอัน เด้หั่น เกิบหั่นใส่แม่ อยากขาวหั่น บัวคำหั่นอยากขาว อบผิว แต่บ่อยากใส่เกิบโบก มันฮ้อนว่าซะ บัดเสื้อเพิ่นหั้นนุ่งผ้าจ้องหั้นน่ะ ผ้ากันลม ลมก็จนบ่เข้า บ่ฮ้อนบ่ แล้วก็เฮ็ดเวียกเดี๋ยวนี้แม่นได้ใส่เสื้อตัวนี้เนาะพี่น้อง มันเป็นแพรนี่ กันแดดเนี่ย คันใส่แต่แพรตัวนี้แล้วแม่นแดดสอด <laughs> ลมสอด ตัวนี้นุ่งสบายอยู่ แต่ว่ามันดำ แดดมันเข้าได้เด้ ไป บัวคำ จักหน่อยก็กินข้าว ลาวยังบ่เอาอันนั้นมาให้อยู่ ลาวฮู้จักอยู่บ่เฮือนอยู่บ่อนนี้เนาะ
สั่งเอาไปซะ
ผู้ซื้อมันแซงไว้ก่อนหั้นเด้
เขาก็ทำในป่าแล้ว
ไปขนฮั้วก่อน เดี๋ยวนี้หลักฮั้วก็หายากยาก แต่ก่อนแถวหลังบ้านทิพย์นี่มันเป็นป่า ตัดหลักฮั้วสบายเลย เดี๋ยวนี้หั้นแปนเบิดแล้ว ผู้ใดก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเป็นของไผของลาวหมดแล้วเด้ สิไปตัดนาเขาก็บ่ได้ <laughs> นาเขาก็บ่มีไม้แล้ว เขาก็ถางก็อิหยังหมดละ ก็เลยเก็บๆเล็มๆแถวบ้านนี่แหละพี่น้อง และอีกอย่างก็คืออยากฟ้าวเฮ็ดฮั้ว เพราะว่าทิพย์หั้นถอดหนามหมากจับเก่าออก แล้วก็ยังบ่ได้เก็บได้เมี้ยน วางไว้อยู่บ่อนเก่าหั้นนะ แล้วย้านเด็กน้อยแล่น แล้วสิไปเหยียบไปหยังมันสิยาก เมื่อวานก็งัวไปคาอยู่ในหั้น งัวก็บ่ทันได้ปล่อยเนาะ เพราะว่าหลายคนก็เกี่ยวข้าวบ่ทันได้แล้วเด้ ยังบ่ฮอดยามปล่อย ย้านแต่ว่าเพิ่นสิไปคาอีก แถวนี้มีแต่หนามหมากจับเบิดเด้ เนี่ย หลังบ้านก็สิฮกประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นตีนรถ บ่ทันได้ตัดซ้ำ ว่าสิเคลียร์ให้แล้วมื้อนี้ นี่มาเอาไม้สองต้นมื้อนี้ ยู้ใส่ล้อไป เพราะมันหนักๆเด้ ต้นบักใหญ่ส่ำลำโตทิพย์เลย เอ้า คือบ่ใส่หมวก
ไปเทื่อเดียวบ่
เออได้บ่ล่ะฮะหนักว่ะป้ามันสิไปได้บ่เทื่อเดียวเนี่ยติดเหรอมันกีกเบิ่งก่อนเผื่อมันมีหยังหลีอยู่ในพื้นเด้มุดไปที่มาของคำว่า <laughs> บัวคำเจอแต่งานหนักๆโอ้ยมือก็สิหลุดได้บ่สองต้นได้อยู่เอ้ยวะ
ต้นเดียวเลย
<laughs> เอาไปฮอดหันแล้วเฮาก็ค่อยเอาคืนนี้ดิ
ไป พี่กิ่งมาทางนี้ โอ้ยหลอกมันแหละ
ได้อยู่ดอกอันยับไปทางไหนมันสิหนักทางหลังเออพอละว้ายตก
บ่อยู่ จ้างไว้ก็บ่อยู่
ต้นนี้แห้งใหญ่เบิ่งยกเบิ่งนี่เฮาก็บ่ต้องยกไปตัวโอ้ยปีนไปนี่เห็นบ่โอ้ย
โอ้โต
ป้าหมดออกฟืนอันนี้เขาถิ่มหรือยังนี่ค่ะ
บ่
ฮะ
ยังติ
ถิ่มแล้วติมันแตกปะนี่
ถามเขาก่อน
อันนี้ตีรถยังว่าตีรถใหญ่ได้นี่บ่คะ
ถามเขาก่อน
บ่แม่นตีรถฮุนไดตีอันนี้มันใหญ่ได้นี่คันเขาเอาเขาบ่ไหวแนวนี้ดอกเอ้ยว่ะตีรถใหญ่ได้นี่
ขี่รถไถสิ
หือตีรถไทยวะเอาตัวมาย่อทั้งมันหน่อยนี่โอ้มันได้อยู่บ่ฮะ
เขาว่าเอาไปเทื่อละเที่ยวไปยังกว่า
เอาไปลอกเบิ่งเอาบ่เออว่าเอาอันนี้ไปโลดนี่
เอาแป้ง
มันได้อยู่อะนะ
มันจะเลี้ยงกัน
คือตัวบ่มาอยู่ข้างนี้ตัวมาอยู่ข้างนี้ติเออแกออกมาหนักอีหลีเนาะ <laughs> มันอึดใหม่เขายังบ่มีค่ายเสิงนี่พุ่นและแล้วเขาแล้วน้ำจึงพาน้องเคยไปตัดอยู่หน้าโคกอ่ะโอ้ย
ใส่ได้
ระวังมันทับตีนนะทับตีนนี่เว้าบ่ออกโลดเว้าบ่ได้ ป้าตัวเบิ่งอึบนี่ไป
ไหนบอกเด้
ได้อยู่
โอ้ย
ต้องห้ามเสือกมามัดไว้
นี่หาเสือก่อนกัน
เอออันนั้นในรถเอ่ยเด้
เนี่ย
หนักจริงๆพอนางน่าจะหนักพอๆกับที่ประจักษ์
พี่น้อง
โอ้โอ้ เฮ้ยระวังเด้อมันเหี่ย
เอาไปทีละอันไว้กว่าปะจ๊ะมางานในงานหน้าวันนี้
มาปะปล่อยไปพวกมันเหนียงใส่เหนียงครัวเนาะ
เดี๋ยวละ
ได้
เป็น
เก่าละเออว้าย
รอหักมาจาก
ฮะ
เนี่ยแกเกลือ
ยัง โอ้ยมันตำมาฮีสิเสือ
เริ่มสิตก
เอ้ยหยาดบนนี้แหละหยาดมันขำท้องเด้บดลูกบ่ได้ใช้งานเลยเด้
แต่มันรู้
อะโกใส่ห่างๆเอากระไดบัวคำบัดเท่ามีรักเขาก็ให้มาใส่ตืมเนาะพุ่นแล้วให้แล้วน่าจะไปตัดเอาอยู่หน้าโขกยันมันลงเอ้ยมันสีอันนั้น
ทีละอันตลอด
เอานี่ลงทางนี้ <laughs> อยู่ไป
มาเด้อมือเด้อ
เอาไว้โอเคคุ้มได้ปะเนี่ยไปอยู่รถก็จะได้ให้อีกเด้ยับลงมาอีกให้มันเสิงก็มักย่อมนี่ให้มันเสิงเสานี่ไปผู้บอลขาวๆพี่หอดกระเป๋าปะห้ามต้นได้ก่อนต้นนี้มันก็ยังแก่นอยู่ไม่เห็นรักกระไดยังวะ น้ำปักอยู่ในเกิบก็ได้ ต้นนี้บ่
อย่านะฮะ ไป อ๋อ ไปซะ
เอาตัวไกลๆนี่ก่อนก็ได้นี่ ได้
จะเอาตัวใหญ่ไว้ใกล้ป่ะ
<laughs> เอาตัวใหญ่ไปใกล้ นี่ก็มานี่เด้ มันหาเอาลงเลิกบ่ได้เลยมันสีอันบ่เลิก มันสีอยู่บ่นี่
ก็ได้ฉันนี้แล้วมั้ย
มันสี
ล้มเลย
บ่แม่นเฮาใส่ทางปลายผิดบ่นี่บ่ครับ หึ ทางนั้นทางกกมัน ว่าทางนี้ทางกกค่ะ
กว่า
<laughs> นี่ ยามันได้เอาลงมา เอาปลายลงหลุมมัน
จะกะแล้วไง
เอาต้นก็มะขามเทศเลยมะขามแปะเคยกินบ่
กะแล้ว
อันนี้บ่ฮู้ แม่บางเนี่ยว่าสิกะอันกกหมัก อันนี้เด้หมักเครือเอิกเลย โอ้เอ้ยยังบ่ได้ทดลองเลยนี่เอามะเขือมาต่อใส่กัน บ่ได้ลองวิชาเลย มุดลูกออกซะเลยเนาะ ไป นะ มาเบิ่งกลเอากลเอา
เอ้ยหมูนี่ดอกแล้วเนาะ
หัวขั้น
นี่
มันหัวขึ้น กดอีกวัน อ่ะเอาออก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 ไป
รอบนึง
เอา โกมะเขือเอิกนี่ ตายเขาเลาะ ตายปะตาย อีหลี ออกขาดเลย ใช่ต้นมันอยู่ใช่
อันนี้สับออก
อ่ะตัวซับบ่ เอาซับมาเฮีย มึงพูดก่อนยังไม่อยู่
ป้าสีรักนี่กันยัง
ผ้าสีรักมาเฮีย
ได้แต่สีรักจริงๆยังไม่เห็นเลย
เขาห้าใหม่หน่อยมาใส่เอาแถวนั้น
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เอาเด้อ ลมป่ะ
โอ้ พุดพอดีนะเอา เดี๋ยว พอดีเลยยังไงโอ้ย
ป้าสีสองรักจริงๆกินหอม
สองลัก โอ้ย บ่มีผู้ชายให้ เอิ้นหาจักคนเลย บ่มีใครอยู่เพื่อนเนาะ
มีแต่โค้ง
ยังหน่อย ใหญ่ก็จักสิได้กินแห้งมันบ่บักโดยทำบ่ซ้าง โอ้ยพังลักแล้วมีแต่เอาอันนั้นมันเน่งๆแล้วกันแล้วมันบ่ได้เนี่ย
เดี๋ยวนะนำมาจับ
โก้ย อันนี้ก็
เฮ็ดห่างๆไปเลย มันก็บ่อยู่แล้วเนาะให้ห่างๆไป
ยังลักเลย เอาพอดีหมดเลยวะนี่ อย่ามัน บอนแถวนั้นมันบ่ทันบูดดอกเฮาก็เฮ็ดพังๆไปก่อน ตัวนี้เอาไปตัวชุดพุ่น
เอาตัวชุดผมไปย่างตัวหน่อย ค่ะ
เออเอา
มันไกล
ทางใดทางหัวทางหางทางโตทางหัว
ทางนี้
เออเป้าเป้าเลยตัวนี้ เดี๋ยว แต่บ่ ฮะโอ้ย
เป็นมุนก็
โอ้ยได้แล้ว เอ้ยว่าทางนี้คือว่าใหญ่กว่าแน่เนาะ
มาแล้วค่ะตัดเสลียง
ถือ อ่ะทุ่ม รักหน่อยกว่าหมู เรียบร้อย เซ็งกันแล้วบัดนี้ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆสิว่า2 โมงแล้วพี่น้อง ถ้ากินแกงเฮ็ดว่าซั่นเพิ่นสิเอาเฮ็ดมาส่งให้ ป้าเครื่องไฟ เบิ่งนี่ เฮ็ด ยัง ลูกไปไส อันนี้มันแซงอ่ะ
เขาไปลินเขาหันแหละ
อีหยังซะนี่ไก่
ไก่
เออไก่เป็นโต
ลงบ่
เอาลงมาเบิ่งดูมันแซง
เขามัดได้หายสามมันก็ได้
เพิ่นเอา ไปล้างเฮ็ดแกงบ่คำ
จักตรง
เอามือถ่ายได้ หนึ่งใส่ตู้ไว้นำ
ถึง
ยังได้เฮ็ดอยู่พี่น้องยามนี่เราให้ต้มน้ำร้อนลวกก่อนบ่ เออ หมดนี่หัน200ประมาณ200 บาทพี่น้อง
โอ้ยเซอิงได้ไก่
ยังได้กินอยู่เนาะ แกงแหน่แล้วก็เอาใส่ตู้ไว้นำแหน่
โอ้ยอ้วน
หลังเฮ็ดแกงพี่น้องขณะนี้เวลา2 โมงกว่ายังบ่ได้กินข้าว ถ้ากินแกงเฮ็ด ลวกเนาะลวกแล้วก็มาล้าง เห็ดนอกฤดูแต่ที่จริงยามนี้มันก็มีเด้ถ้าแม่นยามสมัยก่อนค่ะตอนเกี่ยวข้าวนี่ละแม่นไปเลาะเอาเห็ดดังงัว โอ้แถวเทิงนี้บ่ได้อึดเห็ดดังงัวค่ะ
แกงก่อน
นี่ เห็ดอันนี้นะพี่น้องแต่ว่าสมัยนี้แม่นป่าบ่ยัง
เนี่ยเออ
เจ็บ เอาตัวจุ่มมาให้แม่
ยังโชคดีมีเห็ดกินอยู่
หาดอก
มาแล้วพี่น้องแกงเห็ด เดี๋ยวนิ้วไปหดแกง เป็นได้
จุกก่อน
ตัว ยังได้กินแกงเห็ดอยู่พี่น้องยังทำนี่
ข้าวเหนียวย่างติ
เวลามากินข้าวไหมลูกเอาข้าวไปมานิ้วหิวมาหุงข้าวมาให้แม่นี่ลูกกับจานเด้อลูกเด้อ ไว้ไว้ ฮะ
หอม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 
คืนแซ่
หอมหอม อยากกินหันบ่ แซ่บบ่บ่ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เออจุ่มให้มา
ข้าวหุงก็มี มาเด้อพี่น้องกินข้าวอีกแล้ว มื้อเช้ากินผัดกะเพรา เป็นไงบ่ครับ
อ่า
กับบ่เลือดและความนัวเนาะ
ยังฮอดยังฮอด
<laughs> ยังหอนอยู่
ยังฮอด
เอาใส่มันดู
ใช่ใช่เออหอนปะใช่ เอาดอกนี่ดอกนี่มันไปหอนเลย
ยังหอน แซ่บเนาะ
เป็นอะไร
แซ่บบ่เนี่ย
เป็นอะไร ก็หูจักคือกันคันติดแล้วก็เซ้ย แซ่บเนาะ
ติดไหม้เลยแล้ว
เอาดอกอีกเอาดอกอีก เอาดอกอีก ยังลูก เอาอีกบ่
เอาตัวนี้
เออเอาตัวนี้ก็เอาลมมันเท่าหอนเลย
ให้มันแห้งก็เอาป้ามันแห้ง
<laughs> มันเย็นเลย
ให้มันแห้งก่อน
ให้มันแห้งก่อน
หอนแล้วข้าวเย็นแล้ว
เท่าหอนแล้วบ่ กินได้แล้ว แซ่บบ่ลูก
แซ่บปะ
เป็นไร
แซ่บอยู่ แจ๋งบ่ บ่ต้องถ่ายเอาตักเลยเพราะว่าคาตมาด คันแม่นมียานางใส่ ขาดผักติ๋ว
ใช้มะขามแทน
สมพอดีก็มี
เอาแม่
เออเพิ่นบอกอายเพิ่นเอามา
ป้ามีแห้งอ่ะ
เมียงหิวข้าว
กินข้าวตอนบ่าย2กว่าๆพี่น้อง
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บเวลานี้
ไม่อยากแสบ แสบเบื่อแกล้ง ไปแล้ว
น้ำในมะขาม
แถวนะ ไปเลย หอนแห้งบ่ กินเองลูกอีหล่าไอสิกินโดย โลดเจ้ากินโลดลูกไอกินเองไอกินเองเจ้ากินเองจ้ะ
ครัวซื้อ มันก็คักแล้วว่ากินแกงเห็ดยามนี้
มันยังให้ไออยู่ ไอสิกินเองลูก เอาใส่ปากอีร้อยเองอ่ะ เศร้าแล้วบ่เจ็บปากอ่ะ หึ เศร้าแล้ว
เขาอันนี้แหละแสบ ยำปุดปุด
ไอสิกินเองลูกอีลากินเองลูกไอนิวบ่อยากกินหอยลาปอนไอนิวสิกินแม่ปอน กินข้าวจะน้ำลูกเนาะจะกินของเนาะ
เป็นยังบัวคำ
โอ้ย คอ
เอามันก็เข้าข้อตัว เกือบมันใจสูตรอันที่เฮียนมาเนาะ
ดึกเกี่ยว
เอาตัวนี้บ่เอาตัวนี้บ่แม่ เอาตัวนี้บ่ลูก แม่บ่อีลามักบ่เฮ็ดนี่ จูบก่อนลูกมันเผ็ด
มันก็มัก
อ่อนเลย มากที
กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ไปเบิ่งหน้าแซงมาเรียบร้อยแล้วก็ มาเฮ็ดถั่วต่อพี่น้อง เอาน้ำหมักจับมาใส่ เอาคือเอาไปหอดพุ่น
งัวหั้นมันมาเข้ากินหมากไม้หรือว่ากกไม้ที่ทิพย์ปลูกอยู่ในคันนองหั้นนะพี่น้องก็เลยว่าได้มาเฮ็ดรั้วลัดไว้เพราะว่าทิพย์หั้นสิได้ขึ้น vientiane คันเฮ็ดรั้วบ่แล้วนะก็แม่นกลับมานี่พอดีต้นไม้หั้นบ่ยังก็เลยว่าเฮ็ดรั้วไว้ก่อนที่จะเดินทาง เฮ็ดฮั้วนี่ก็ว่าสิง่ายก็บ่ง่ายเด้พี่น้อง ได้หนามหมากจับมานี่ คันสิเว้าแหละ ฮั้วตาหน่างหั้นเนาะ ง่ายกว่าเนาะ
ป้า เลือดออก สีเดียวกับสีเสื้อเลยบัวคำ
ตอนนี้ก็บาดเจ็บแล้วพี่น้อง เพราะว่างมมืดงมค่ำเฮ็ดฮั้วเด้ ตอกตะปูแล้วมันสะเลียง มันบ่ถืกไม้ มันไปถืกมือ แบบตะปูมันบ่เซิงหั้นเด้ งัดๆ แล้วพอดีอันมันไปตุ้ยซ้ำ <laughs> บาดเจ็บซ้ำพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ยังบ่เซาเนาะ เฮ็ดเวียกต่อ ย้านฮั้วบ่แล้ว ได้ดีโดยมาจับไฟให้พี่น้อง ไฟนี่ก็เกือบบ่มี เพราะว่าแต่ละมื้อหั้นเขาเจ้าสิเอาไฟโซลาร์เซลล์นี่ไปนำรถปั่นหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นคือสิลืม ก็เลยว่า โอ้ มีดอกไฟ เฮาก็ได้เฮ็ดฮั้วต่อเด้พี่น้อง แล้วก็น้องโดยเพิ่นก็คนอยู่เฮือนเพิ่นหาเพิ่นบ่เห็นเนาะ ที่แท้เพิ่นมาอยู่นี่ เพิ่นก็เลยเอิ้นขานว่าอยู่นี่เด้หั้นเด้ ก็ได้ยอดอยู่เด้พี่น้อง ผู้นี้แหละแม่นยามเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ คันเฮาเห็นเฮาเฮ็ดเวียกนี่เพิ่นละมาช่วยโลดเด้ คืออันนี้ก็มาเบิ่งแล้วก็เลยให้เพิ่นจับไฟ เพิ่นก็จับไฟช่วย น้อยๆ อยู่ก็ได้เวียกอยู่ได้ ผู้นี้หาทรงสิเป็นช่างอยู่ เพราะว่าเพิ่นใจปองมาทางนี้ บางมื้อปล่อยให้เพิ่นหลิ้นเนี่ยไปเฮ็ดอันนั้น
แป้ง
แป้งอันจักบ่ แป้งไดเนาะ แป้งไดอยู่พี่น้อง เพิ่นมักเป็นช่างนะ คือมีแววมาทางด้านนี้นะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดฮั้วให้จนแล้ว มื้ออื่นจึงว่าตื่นมาแล้วเดินทางต่อเลยพี่น้อง แต่ว่าเมื่อยๆ แฮงก็มืดแล้วพี่น้อง
ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง 52 นาที หรือว่าประมาณจะ 2 ทุ่มแล้วพี่น้อง เฮ็ดฮั้วกะได้ประมาณนี้ ตามแฮงผู้หญิงดึงเนาะ ก็สิบ่เก่งปานใด หนึ่ง โอ้ ได้ห้าฮาวเซย ได้ห้าฮาวแล้ว ยังบ่แล้ว มื้ออื่นเฮ็ดต่อ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวลาพักผ่อนก่อน สบายดี